มาพ้อกับสาวเจนบ่าวพีแล้วนะคะ วันนี้กะบ่าวพีกะพามา ตึกแหค่ะ นี่ พามาพาน้องนะคะผม คนเยอะมาก แต่ ปลาบ่หลายค่ะบ่ค่อยมีปลา เออ โอ้ เขาลงหนองค่ะพาหนองค่ะปากละ200นะคะ บ่มีปลาค่ะลุบละ คนหลายพอคนหลายจ้ะ คนเยอะมาก แต่ปลาไม่มี ไม่ป่าฮะเนาะ
เงียบแท้
เออบ่ดงบ่แดงเลยบ่ดุดีดบ่ดังเลย อือเขาก็อัน กันทางอันนี้อยู่บ่
ข้อยบ่ฮู้ไดพี่
เขาบ่กันทางเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันสิได้ ปลาก็ไปอันนี้มันแล้วล่ะ เขากัดเลยมั้งน่ะ จังหวัดทางนั้นเขาสิกัดอยู่ดอกเนาะ เขากัดอยู่บ่คะ โอ้นึกว่าบ่กัด ไปหมดแล้ว เออบ่มีปลาเนาะ อืม อืม <laughs> เออบ่มีปลาอีตนเขาเด้คนมาคนไกล คนบ้านไกลๆก็อีตนเขานะคะปากละ200พู้นบ่มีปลา ลางคนก็ <laughs> หาโต จะดุ้งหลายเนาะ จะดุ้งหลายกว่าแห อืม จะดุ้งหลายซื่อๆ เออตั้งบ่มีปลาอีหลีค่ะ ตั้งบ่มีปลาอีหลีค่ะ อืม เขาเจ้ามาจากบ้านไกลกันเขาเจ้าก็นี่แหล้วเนาะลุบ ลุบค่ะ200พู้นน่ะค่ะ บ่าวพีพู้บ่าวพีก็ เห็น พู้เห็นแต่อันนี้ค่ะเบอร์34เนี่ยบักว่าบ่าวพี อื้อฮือ มาลุ้นนำเก่าเขานะคะ ไปนำเขาก็บ่ได้เห็นจักโต ยอวับยอวับอยู่ <laughs> น้องก็ได้ <laughs> บ่มีฟืนผิงไฟ <laughs> ปลามันลงทางอื่นหมดแล้วค่ะเนาะ เขากัดอยู่นะคะกัดทางอยู่ แต่ปลามันลงไปทางอื่นหมดแล้ว เป็นไปได้จั่งใดคะบ่มีปลา
บ่ติดพี่เอ้ย
บ่
ดังไฟไม่ติด
น้ำก็ตื้นเนาะน้ำบ่ลึกเนาะ น้ำส่ำเอิกค่ะน้ำบ่ส่ำเอว ว่ามันลึกซะดอกน้ำจะตื้นนะคะส่ำเอวหนึ่ง น้ำเท่าเอวนะคะน้ำ
เอามาจี้เอามาจี้
ได้จักโตแล้วเบิด <laughs> บ่มีปลาพู้นโอ้ได้แต่ของ
เจนเอา ก็ไปตัดนี่ข่อยเนี่ย
ฮะ
ก็ไปขีดตัดนี่ข่อย
นี่นี่ไฟข้างหลังนี่
ไสคือไฟนะ
นี่เด้เอาผ้านี่ตัดเอา
โอ้
ดังไฟไปติดมาเบิ่งเนี่ยเอา
ไอ้เบิร์ดตัดได้ไหมเจ้านะคอย
ทางไหนทางไหน
อันนี้คลิปอยู่ <laughs> คอยถือมือเดียว
ท้องดีเลย
ตัดเอาไหน
เอาเลย
นี่นะ
เออ
โอ้ บ่มีปลาจักโต <laughs> เงือดหลาย
สกลาง หันไปแต่แม่พี่หันทางเขาเจ้าได้ป่า
ได้
อันเด้ลูกขึ้นดีกว่า
มันได้อยู่บ่โอ้
ติดสะดุ้งตัวไง
ปลาตองบ่
ภาษากลางเราอะ
โอ้ปลาสกาง โอ้
ห่วย
คนใดก็ได้เนาะ โอ้
เอาให้เราไป
โอ้ คนหลายค่ะคนหลาย บ่มีปลานะคะ ต้นเขาเจ้านะคะ บัตร200นู่น บัตร200ก็มีปลาในไข่เนาะ
แพง แพงเกิน
เออมันแพงเนาะ100เดียวก็พอละ50 บาทก็พอละ
อยู่บ้านละ20 บาท
เนาะ
แถวบ้านน้องมันผ้าปากละ20
เออยามใดเขาสิพาเฮ้ย
เขาผ้าซุมือแหละพี่
บ่
เออ
อืม อืม
บ่ได้เสียเงินมันบ่ได้ปลาบ่
โอ้ย เออ บ่ได้เสียเงินบ่ได้ปลา เงิดหลาย อืม มีปลาบ่เนาะ บ่อันนี้เนาะบ่คือแถวปะปากเนาะอ้ำ ปะปากน่ะโอ๊ยโหหิ้วกันเลิศ เขาเจ้าได้ปลานะ
เอาพี่เอาไฟมาเนี่ย ผ้าบ่ว่าเขาเจ้าผ้าป่า
อืม
ดังไฟบ่ติดอยู่นี่
อ้าว <chuckles> ยังบ่ติดอีก <chuckles> อืม อืม เบิ่งคนค่ะเบิ่งคน เบิ่งคนนะคะ เขาบ่ได้ปลาต้องเบิ่งคน <chuckles> บ่าวพีก็จักไปทางใดค่ะบ่าวพีนะ เลาะโอ้ อืม ฮึ อืม ตั้งแต่สาวเจนมาอยู่ใกล้ เขาตึกจะดวงก็บ่ ยังบ่ทันเห็นเขาได้ปลาอยู่ <chuckles> อืม อืม ได้แต่ปลาน้อย ได้ปลาน้อยปลาน้อย บางคนก็คว่ำจะดุ้งแล้วจ้ะ <chuckles> เขาเจ้าบ่ได้ปลาก็คว่ำจะดุ้งแล้วบัดนี้ อืม สาวเจนก็ลุ้นนำเขาอะค่ะ
มันบ่มีไฟนี่ไฟแก๊สหมดนี่
บ่ดอดบ่ดองบ่แดงเลย อืม ยอเมื่อยนะคะยอจะดุงสาวเจนตะกี้ก็สาวเจนก็มักยอค่ะมักยกยอนะคะ
ขึ้นมากินข้าวหน่อยไหม กินกับลูกชิ้นนะค่ะ
มักยกยอค่ะตอนอยู่ปะปากนะคะ มีอันนี้ก็เขาพาน้องอยู่ไสสาวเจนก็ไปค่ะ เดี๋ยวนี้
อันนี้เห็นไฟแช็กอายเรา
ก็จักเป็นจั่งใดค่ะ มันบ่คือเก่านะคะ ร่างกายสุขภาพบ่แข็งแรงคือเก่านะคะ อย่างแต่กี้แบบสาวเจนก็9 ศอกค่ะ สะดุ้ง 9 ศอก 8 ศอก ยอหมดมื้อหมดวันค่ะ มักยอ เดี๋ยวนี้ก็กำลังท่าอัน ถอยแล้วค่ะ กำลัง บ่ให้ลุ้นเลย บ่ให้ลุ้นเลยนะคะ สาวเจนว่าสิลุ้นช่วยเขาเจ้าซั้นดอก
อันนั้นเรายังแบกลอตเตอรี่ขายอยู่ค่ะ
ฮะ ไม่ได้ลุ้นเลย อาชีพเก่าสาวเจนนะคะ ยกยอ
ล้อแบบไม้มาดู
ยอบาดใดก็วับวับวับอยู่
โยนไม้ไผ่มาให้หน่อย
ฮอดปลา
เห็นละ
มันท้อนะคะ บ่ได้ปลานะ ปากละ200บ่ได้ปลา มันท้อนะคะ ได้เห็นตัวปลาในก็ไคนะคะ <laughs> บ่เห็นอันนี้ปลาเลย ใส่หมดน้อปลา คนก็หลายพอคนค่ะ ถ้าได้ปลาก็โอ้ย แฮ่งสิคักนะคะ สาวเจนก็อยากเห็นตัวปลาคือกันค่ะเนี่ย อยากเห็นตัวปลาเขาเจ้าอะค่ะ อ้าว ตกใจลูก ยอบาดใดวับวับวับอยู่ ปาด <laughs> เมื่อยญ้อนเด้อค่ะ เมื่อยญ้อนแล้ว มันบ่ได้ปลานะคะ เมื่อยแทนเขาเจ้า <laughs> มันบ่ได้ปลาก็เมื่อยแทนเขาเจ้า
นะอยู่ทางไหน
อืม เขาบ่คืนเงินบ่ บ่ได้ บ่มีปลา บ่มีปลาเขาบ่คืนเงินบ่คะเนาะ แต่กี้จักอยู่ไสสาวเจนเคยไปนะคะ เขาบ่ได้ปลาเขาคืนเงินให้นะคะ เขาคืนเงินให้มันบ่ได้ปลาเนาะ ปากละ200ปากละ150ปากละ100อะนะคะ มันบ่ได้ปลาค่ะ เขาเจ้าคืนเงินให้นะคะ อันนี้ก็จักเขาสิคืนอยู่บ่ เนี่ย อ้ายผู้ชายนะลูก เนี่ย
นี่ของเพิ่นนี่ลูก
อืม เนี่ย อือฮึ ติดแล้วบ่บัดนี้
ติดบ่ติดบ่
<laughs>
จะรถในกระเป๋า
อืม คนที่มาไกลๆเนาะ บ่ได้ปลาก็อันนี้เนาะ เขาสิคืนเงินอยู่บ่เนาะ
โอ้บ่ขึ้นแล้วเนาะพี่
ป๊าดโต200 พู้น
ได้บ่ได้ก็เรื่องของเจ้าแล้วใครจะไปขึ้น
200พู้นบ่ได้ปลาจักตัว เขาเจ้า
ติดบ่ติดบ่อยด้วยสู้เข้าฮะ นี่ยังมันจะไปรับยายบ่นี่
อืม เขาเจ้าได้ปลาก็ พอสิได้ดีใจนำเขาเจ้าเดะ <chuckles> ญ้อบ่ได้วับวับวับตลอดอะนะ
มีกินข้าวด้วย ไม่มาเออมากินข้าวมาไม่มาฉันจะกินปิ้งปลาไม่นอนมานะ
อืม
กินแล้วบ่ได้กินปลา
ก็ ได้ปลาปิ้งบ่ คือได้ปลาปิ้ง คือกล้าได้ปลาปิ้ง อืม ด้านหลัง ญ้อน้ำค่ะ ญ้อน้ำ
โอ้ยใหญ่ๆ
อืม บ่น่าตื่นเต้นเลยบัดนี้
บ่อยไหม
เอาเสื้อหลี่มานะ
ว่าสิลุ้นซอยเขาเจ้าก็บ่ได้ลุ้น สาวเจนก็หยุดร้านข้าวปุ้นก็หยุด2วันนะคะร้านขนมจีนหยุด2วันนะคะ
ลูกชิ้นนี่ลูก
วันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ สาวเจนก็วันจันทร์ก็สิไปหาหมอค่ะ
หาลูกมาทางยางเพิ่นน่ะ
วันจันทร์ก็จะไปหาหมออยู่นครนะคะอยู่นคร
เสื้อนะเสื้อนะเอาไปไว้ดิ
วันนี้ก็มาดูบ่าวพี หาปลานะคะ ว่าสิเพิ่นสิหมานซะดอก ว่าเพิ่นสิได้ปลาหลายนะคะสาวเจน <laughs>
ยายยกขึ้นเลยมั้งคะ ป่า
โอ้ คือใดฮะ งมเอาบ่
พ่อมันบุญ
บ่ โอ้ นึกว่างมปลาเอาซะดอก ปลาก็บ่แล่นเนาะ อืม น้ำมันอันนี้เนาะมาน้ำมันแห้ง น้ำแห้งเด้ อืม น้ำแห้งน้ำแห้ง น้ำแห้งแต่ไม่มีปลารา มันสิไปทางพุ่นหมดอะค่ะปลานะ ไปทางใต้พุ่นนะ ปลามันไปทางใต้หมดเลย อยู่นี่บ่ ปากละ200 บาท อืม
เอาไม่แม่ป่ามาทาเกี่ยว
กินน้ำละเด้อปลาปิ้งปลานะ <laughs> ได้ยินบ่บอยกินน้ำละเด้อ อืม ยอยอน้ำ อือฮึ ยอน้ำยอน้ำ ตกใจ
อู้สมหลายแท้
อืม นี่ค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
เอา จ้าจ้า คือว่าสิเมื่อวันจันทร์สะดอก
โอ้ย เราสิอยู่ได้บ่หัวหน้า ปานนั้นว่าสิเมือวันจันทร์
เอาป่าขึ้นมาท่าเกลือทำไมลูก เอาล้นแค่นี้ก่อน ปิ้งป่าให้ลูกกินข้าวก่อนไม่หิวข้าวเลย
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สาวเจนก็
เกลือได้สาเกลืออยู่น้ำมะกรอก
ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า